ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตซอลเดินสาย รายการปทุมคงคา Imane Super Cup สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบสาม คืนที่ทำการแข่งขันนั้น เรียกได้ว่า โอ้โห แต่ละทีมนะครับ ขนผู้เล่นอดีตลีกอดีตทีมชาตินั้นมาสร้างสีสันให้กับรายการนี้เสียจริงๆเลย บทสรุปของปทุมคงคา Imane Super Cup สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นั้น ทีมแชมป์นั้นได้แก่ วัยรุ่นเจซุส X เล่นกับน้า X อาลาดิน X วัยรุ่นก้าวไกล ฮึม ชื่อมึงจะยาวไปถึงไหน ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้นั้น ฝ่ายจัดยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการตั้งแต่นัดแรกเลยทีเดียว ก็เพราะว่าบางเจนั้นเล่นขนผู้เล่นอดีตลีก อดีตทีมชาติมาครบทีมเลย อย่างเช่นผู้รักษาประตูก็เป็นบังหลุยควันตูม ผู้รักษาประตูปิดลีกอันดับต้นๆของวงการเดินสายเลยทีเดียว และผู้เล่นก็ประกอบไปด้วยบังบุตรประภาสอยู่สำราญ ศูนย์หน้าปิดลีกที่ดีที่สุดในวงการเดินสายตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลหรือฟุตบอลเจ็ดคน ติดตามมาด้วยผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังปิดลีกที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ บังติ๊บภาสกรสากลวารี หรือไอ้หนุ่มไปรษณีย์ไทย ตามติดมาด้วยเจ้าจะเด็ดพูนเพิ่ม ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ในวงการฟุตซอลทีมชาติไทยที่เขานั้นอายุเพียง สิบหก ปีก็ติดทีมชาติแล้ว สมญานามว่าเมื่อตอนมึง สิบหก พวกมึงทำอะไรอยู่ แถมยังมีโค้ชโอ ธนทร สันธนาประสิทธิ์ อดีตโค้ชฟุตซอลลีกท่าข้าม เมื่อปีที่แล้วที่พาทีมท่าข้ามนั้นได้อันดับสอง รองแชมป์ไทยแลนด์ลีกเลยทีเดียว และแล้วพวกเขาก็โชว์ฟอร์มสมเป็นทีมเต็งหนึ่งในรายการตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศเรียกได้ว่ายิงทุกนัด ซึ่งตลอดเวลาในรอบชิงชนะเลิศนั้นเป็นวัยรุ่นเจซุส เอ็กเล่นกับน้า เอ็กอาลาดิน แล้วก็ เอ็กวัยรุ่นก้าวไกล เป็นฝ่ายที่ครองเกมเข้าบุกทีม เจ ที ทักยอดทีมจากโคราชเป็นช่วงช่วง จนมาได้ประตูชัย เอาชนะ เจ ที ทัก สองศูนย์หนึ่งสาม ไปด้วยประตู หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่พวกเขาเหนื่อยมากที่สุดในรอบชิงชนะเลิศในปีนี้ แล้วก็ก้าวขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์ปทุมคงคา Imane Super Cup สองพันยี่สิบสาม พร้อมรับเงินรางวัล สามหมื่น บาทกับคลองตันพัฒนาการบ้านของพวกเขานั่นเอง หลังจากที่บังเจอกหักเมื่อปีที่แล้วทำได้เพียงรองแชมป์โดยพ่ายลูกโทษให้กับเจ้าถิ่นอย่างปทุมคงคา ปีนี้เขากลับมาแก้ตัวแล้วบอกว่าผมอยากได้แชมป์ที่โรงเรียนครับ พวกเขาก็ทำสำเร็จจนได้นะครับ โดยการนำทัพของบังเจนะครับ ผู้จัดการทีมกับณอิฟแล้วก็โค้ชโออย่างธนทรสันทนาประสิทธิ์และผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการตกเป็นของบังติ๊บภาสกรสากลวารี หรือไอ้หนุ่ม ไปรษณีย์ไทย ส่วนดาวซันโวจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบังบุตรประภาสอยู่สำราญ ซึ่งปีนี้นั้นพวกเขาคว้ารางวัลที่หนึ่งและรางวัลส่วนบุคคลไปครองแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นับเป็นความสำเร็จ อีกก้าวหนึ่งนะครับของวัยรุ่นเจซุสนะครับล้างอาถรรพ์ลงได้ว่าเมื่อรวมตัวดีๆแล้ว พวกเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลย มาปีนี้พวกเขาเน้นจริงๆครับ เพื่อบังเจนะครับ ก็ขอยินดีกับความสำเร็จของทีมวัยรุ่นเจซุส X เล่นกับน้า X อาลาดิน X วัยรุ่นก้าวไกล กับแชมป์ในครั้งนี้ด้วย หลังจากการแข่งขันนั้นได้จบลง ทีมงานฝ่ายจัดโดยบังวานและพี่หนุ่มบ่อระเบิด ก็ได้นำเงินรายได้ทั้งหมด หนึ่งแสน บาท กระจายไปมอบให้ทุกภาคส่วนในโรงเรียนปทุมคงคาเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนปทุมคงคาเอง คณะกรรมการพัฒนากีฬา ฟุตบอลฟุตซอลโรงเรียนปทุมคงคา สตาฟโค้ช ทีมงานฟุตบอล สตาฟโค้ชทีมงานฟุตซอล ชมรม ฟุตซอลของโรงเรียนปทุมคงคา เรียกได้ว่าทุกภาคส่วนในปทุมคงคานั้น บังวานแก่เล่นแจกอย่างทั่วถึงเลยทีเดียว พบกันใหม่ปีหน้าสำหรับปทุมคงคา Imane Super Cup สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ขอขอบคุณทุกๆทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันที่เข้าร่วมมาสร้างสีสันให้กับทีมงานฝ่ายจัด เรียกได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้ตัดสินอย่าง Referee Design โดยอาจารย์แจ็ค ทีมงานไลฟ์สดมีเดีย Power Play โดยบอสโว ทีมงานแสงสีเครื่องเสียงโดยณหวังสมหวังสาว แล้วก็ทีมงานโดยเฉพาะผู้ปกครองฟุตซอลที่ร่วมมาทำอาหารอร่อยๆให้ทีมงานทุกคนนั้นได้กินทุกวันเลยทีเดียว และที่ขาดไปไม่ได้สำหรับรายการนี้ ถ้าไม่มีเขารายการคงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน บริษัท Imane Thailand จำกัดโดยบอสไต คุณทักษิณ จิตติวานิชบอสใหญ่แห่ง Imane เรียกได้ว่าบังวานจะเอาอะไรขอแค่ให้บอก ไปจัดให้มาตลอดขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับผม น้ำดื่มน้องฟาติน ซูชิคันเทพ เตี๋ยววัดดง บางเกิกดีไซน์บ้านเสื้อบอล คอมพาส มาเฟียบุฟเฟ่ แอดดี้ทักบาร์